ยามมื้อแลงเนาะค่ะ หลังเลิกงานมาก็พามาชมสวนค่ะ สวนอินทผลัมบ่ได้มาชมเพิ่นหลายเป็นหลายอาทิตย์แล้วเนาะค่ะ โอ้ยงามหลายพี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะมีแต่ต้นงามๆเบิ่งแหน่จ้ะสูงคักค่ะ สูงเลยหัวแล้วพี่น้อง งามคักค่ะบ่ได้มาเบิ่งเพิ่นจนตกใจ เพิ่นงามคักค่ะ แต่พ่อบ้านมาเนาะค่ะ กับลุงเพิ่นตัดหญ้าทำความสะอาดไว้แล้วค่ะ งามคักค่ะเบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนหลายจ้ะ เห็นนี่ก็อ่อนซ้อนค่ะ งามงามจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ต้นเพิ่นแหมค่ะ จนว่าจะท่วมหัวท่วมหัวแล้วค่ะเบิ่งแหน่ค่ะกำลังงาม เหงาก็มีแต่เหงาใหญ่ๆค่ะ แต่เหงางามๆงามหลายจ้าปีหน้าอาจสิให้ได้ให้ชมค่ะ เดี๋ยวพาย่างชมต้นจักหน่อยเนาะค่ะมีแต่ต้นสวยๆค่ะนี่นะพี่น้องอ่อนซ้อนหลายวิวก็สวยยามมื้อแลงบ้านเฮาเนาะค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาจ้าตะวันกำลังตกดินเนาะค่ะรับขอบฟ้า ชมสวนอินทผลัมไปนำในบรรยากาศค่ะค่ะ งามหลายหลายจ้าพี่น้องเบิ่งในค่ะงามคักอ่อนซ้อนเลยจ้ากำลังเป็นสาว พี่น้องเมืองต้นนี่แน่พุ่นเป็นภูมิงามคักจ้า โอ้ยอ่อนซ้อนหลายค่ะบ่ได้มาชมเพิ่นจนตกใจค่ะได้มาเห็นเพิ่นงามหลายแต่ต้นงามๆค่ะได้ถืกปุ๋ย สวยมากเลยจ้า